มาอีกแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดดำ นี่พี่น้อง เห็ดดำ เป็นกอเป็นกอ เห็ดดำ เห็ดขาดำพี่น้อง เห็ดขาดำ ว่ามันแต่ดำเด้ เห็ดหูมันหูตัน เห็ดดำรูตัน อาทิตย์หนึ่งผ่านไปดอกใหญ่กว่าเก่า พูนนะ มันมีพันธุ์อยู่ว่าพันธุ์มันของมันก็คือขาเหลือง แต่อันนี้มันเป็นขาดำ บอกพี่น้อง พูน มาเก็บอีกแล้ว มาเก็บอีกแล้ว วันเสาร์ได้นี่พี่น้อง งวดนี้วันเสาร์ เบิ่ง อันนี้เห็ดเบี้ยได้นี่ เก็บกล่องกันไว้แล้วก็ปาดขาไปพร้อม ไปปาดขาอยู่บ้าน ไปปาดขาอยู่บ้านเดี๋ยวเอาถุงมาก่อน เอาถุงมาพิเศษเพราะว่าตาเต็มเลยพี่น้องเบิ่งอุปกรณ์การค้าข่อยเบิ่งนี่ หล่นตาแล้ว เอาไปปาดขาอยู่บ้าน ไปเรียกไปปาดขาอยู่บ้าน หยุมเอาเลยเนาะพี่น้อง หยุมเอาเลย พุ่น หุ่มเก่านั่นน่ะหุ่มเก่าอาทิตย์ที่แล้ว พอจงไว้เด้จงหมูดอกน้อยๆไว้มันก็ใหญ่ เพียกพี่น้อง ข้านกลมโกกลมกล้วย กลมๆเงยๆ เห็ดอันนี้ต้องใส่กลมๆเงยๆไผหัวเข่าบ่ดีบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ ต้องปวดขาแท้แน่นอน เพราะฉะนั้นต้องบริหารหัวเข่าประจำ นี่แหละเหตุผลที่ออกวิ่งประจำ เพราะว่าบริหารหัวเข่า ถ้าเบิ่งมันยัง มันยังอีกหลายบ่ เนี่ยต้องพี่น้องต้องเล็งเด้มืดก็มืด เห็ดก็ดำ ปีนี้หมานของดำพี่น้องจ๋า เห็ดเพิ่งหวานบ่มี เห็ดผึ้งหวานไม่มี มีแต่ของดำ มีอะไรก็กินอันนั้นพุ่นนะพี่น้องดำปื้อๆเพิ่น กำลังสิออกใหม่ก็มี เห็นบ่ ปล่อยมันไว้เนาะนี่มันทันได้ใหญ่เอาแต่หมู่ดอกใหญ่ๆของหายากเด้นี่พี่น้องเป็นยาเด้นี่ เป็นยาพร้อมเด้นี่ เห็ดนี่ เจ็ดปีที่แล้วเนาะมันข่อยได้เก็บเพราะมันมักฝน บัดนี้เห็ดเผิงหวานบ้านข่อยมันมันหนาวมาก่อนมันก็เลยบ่ทันได้ออก ถ้าเบิ่งมันสิออกบ่อาการเป็นจังซี่บ่เป็นตาออกดอกพี่น้อง อากาศจังซี่ มันเคยออกปีเว้นปีเด้ มันหมู่น้อยๆแน่ๆออกมานี่พี่น้อง ป๊าด คักขนาด แซ่บเอาไปหมก เอาไปหมกไปแจกพี่น้องพี่น้อง เอาไปยกหมกไปแจกหมู่แซ่บหลายพากันแซ่บหลาย บัดนี้ใส่พริกหลายเติบไปฝากหมู่คนเขมร คนเขมรแล้วเพิ่นอายุหลายแล้วเนาะ เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้บัดนี้เจ้าของกินเผ็ดบัดนี้ โอ้ยทั้งกินทั้งไห้พะนะ เดี๋ยวหมกไม้ไปให้เพิ่นต้องบ่ใส่พริก ขนาดเพิ่นว่าเพิ่นข่อยซอยเนาะข่อยบ่ตำเนาะเพิ่นเคี่ยพริกออกแล้วเด้เพิ่นว่า พริกอันไหนพริกเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นเอามาให้ข่อยนั่นล่ะกินพริกเจ้าของ <laughs> ข่อยก็เลยว่าพริกเจ้านั่นล่ะเอามาให้ข่อย ป๊าดพี่น้องหุ่มนี่ว่ามันสิได้ถุงหนึ่งติหุ่มเก่าพี่น้องเพราะว่าข่อยจงไว้ พุ่น ตากแห้งเรียบร้อยเอาไปงวดก่อนงวดนี้ก็สิตากอีก แล้วก็ ลูกสาวไปเที่ยวเกาหลี ไปแล้วพี่น้องไปแล้วเกาหลี ฮอดแล้วฮอดมื้อเช้านี่ เช้านี่ ฮอดมื้อเช้าแล้ว ฮอดถึงเกาหลีอย่างปลอดภัยแล้วก็สิไปเที่ยววันนี้ ไปเที่ยวแล้วก็นัดพ้อกันกับหลานสาว หลานสาวเพิ่นอยู่เกาหลี หลานสาว อยู่เกาหลีหลานชายก็อยู่เกาหลีนัดพ้อกัน ยังพอจากฝรั่งเศสไปหาเกาหลี ไปพ้อกันอยู่เกาหลี มันไปได้หมดทุกหม่องเนาะพี่น้องซุมื้อนี้ ฟากฟ้าปานใดก็ไปได้ สะดวกสบาย สอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว สอบเสร็จก็สอบใหม่อีกคุณหมอ คุณหมอแพทย์หญิง เลติเซีย ปีหน้าก็ สอบ ภาวนาให้สอบผ่านเนาะผลสอบผ่านดอกแต่ว่าก็ต้องสอบอีก เดือนเมษา ผ่านไป เป็นเอตับเอตับไปเอตับก็คือว่าเป็น พี่น้องต้องยองเอาเด้ยองยองหาเด้เพราะว่าหยังพวกเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ เพราะว่ามันดำปื้อๆแหม่ยองยองหาเห็นบ่นี่ โอ้ดำปื้อๆปีๆอยู่ แสดงว่าข่อยเก็บ ข่อยยองบ่คักในงวดก่อนนี่ ขนาดยองบ่คักข่อยก็ยังได้ ถุงหนึ่งบักใหญ่เนาะ ล้นถุงแม่งวดว่าหั่นแหม ช่วงนี้กินเห็ดทุกมื้อเด้พี่น้อง กินเห็ดทุกวันเลย เห็ดสมปีแต่เห็ดผึ้งหวานไม่มีแต่บ่เป็นหยัง เพราะว่าเต็มเอเล่อยู่ดองไว้ เห็ดนี่ มันจะบ่มีทุกปีก็เลยดีใจเลยเห็ดนี่ เห็นบ่มันมันออกโดนแล้วมันแตก พี่น้องมันแตก หมกอย่างแซ่บเลยหมกใส่ผักกะแยง ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเขามาเบิ่งมาแง่งเนาะ นี่ ก็ต้องเคลื่อนไหว กล้องค่อยๆ คือเตรียมพร้อมถุงเลยเด้พี่น้อง ตามมาเตรียมพร้อมถุงเลย เพราะว่ารู้อยู่ว่าหม่องนี้เขาปล่อยไว้แล้วมันสิออกหลาย มันออกหลายกว่าเก่า จากงวดที่แล้วมันเพิ่ม มันคล้ายๆเห็ดอันขาเหลืองเป็นหมู่นี่พี่น้อง เห็ดขาเหลืองเป็นหมู่แต่ว่ามันเป็นขาดำมันพันธุ์เดียวกันเลยเด้ แต่ว่ามันเป็นสีดำนี่ อิสยมยมเอา มักอีหลีเด้พี่น้อง คนที่เก็บเห็ดนี่คนมักอีหลี คันบ่มักบ่ นั่นเด้ บ่มาเก็บเด้ ต้องชอบจริงๆอ่ะพี่น้องจ๋า พูดนะ เบิ่งบักใหญ่ อึ๊บนี่ อึ๊บ สำหรับคนที่มักเห็ดเนาะ เบิ่งกันเพลินๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง สำหรับคนที่มักเก็บเห็ดมักธรรมชาติในป่า อันนี้ดอกไงมันสิเป็นจังซี่ เก็บเลยเพราะว่าหยังมันตากแห้งแล้วก็เฮาไปแช่น้ำมันก็ผุขึ้นคือเก่า มันดีดี มันดีดีดีตัวพี่น้องเอ้า คานน้ำข่อยว่าพี่น้อง เอาเบิ่งป่าธรรมชาติครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้นี่ พูดนะพี่น้องธรรมชาติ ธรรมชาติเข้าป่าแล้วมีแห้ง ธรรมชาติจะบำบัด บำบัดทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่กับธรรมชาติ เฮาเกิดมากับธรรมชาติแล้วเฮาก็สิคืนให้ธรรมชาติ จากมื้อหนึ่งเราก็คืนสู่ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะบ่จะว่าบ่ ไม่รู้ว่าวันไหน เราจะคืนสู่ธรรมชาติ แต่เราก็คืนแน่นอน เนาะ จะว่าบ่ ว่าละเนาะ นะพี่น้อง นี่ ต้องย้องพี่น้องเพราะว่าคันสั่นเฮาสิบ่เห็นมาง่าย เพราะว่ามันสีดำแล้วก็ฟ้าก็มืดก็มัว ขมุกขมุม นี่ มันเป็นสิ่งที่ว่า เฮาได้เก็บเฮาได้เข้าป่า มันสิเป็นความสุขของเฮาอีกแบบหนึ่ง คือได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้อง มันจะเป็นความสุขของเฮาอีกแบบหนึ่ง ใจรักจึงค่อยได้เฮ็ด คันใจบ่รักเฮ็ดบ่ได้ ที่อยู่หม้องใด เฮามักเนาะสิ่งที่เฮามัก ก็เป็นหมู่เฮาอีกแบบหมู่หยังหมู่ในป่า เฮาสามารถเว้าในกล้องได้ <laughs> จากการที่ ถ้าบ่เฮ็ด ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเฮาก็บ่ได้เว้า อันนี้ได้เว้ากับกล้องเลยพี่น้อง ก็เลย เป็นเว้าอุ้ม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 ในกล้อง พุ่น อิสยมเลย เมื่อดวงใจ รัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ เพิ่นพี่น้อง เพิ่นฟังฟังฟังพี่น้องฟังเขาตัดอันนั้นตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ไปขายเด้ ฝรั่งก็ตัดต้นไม้ไปขาย แอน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 อยู่นั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศ ในป่า โอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติพร้อม คนดีอย่างไร ทำไมฉันจึงรักยิ่ง เจ็บใจฉันนี้เสียจริง รักโง่ งมงาย ทั้งที่รู้คุณไม่เอ็นดูดวงใจ ยอดชายจะรู้หรือไม่ มีใครรักอย่างซ่อนเร้น มีดีอะไร ทำไมฉันจึงมองเมื่อ หรือว่าฉันหลงรักเธอ คอยเก้อสิ้นหวัง แม้ไม่รัก ก็อย่าทำเป็นเกลียดชัง สักวันคุณคงรู้บ้าง ว่ายังมีฉัน แอบคอยพุ่นน่ะพี่น้องดอกบักใหญ่เลยเดี๋ยวนี้ มันมันหลีมันเลยใหญ่ ตัดไม่ขาด เพราะโซ่สวัสดผูกพัน ยามคุณยิ้มย่องกับฉัน เท่านั้นก็สุขใจแล้ว เก็บ ไปฝันเสียจนเพลิดเพลิว คิดไปและหัวใจแป้ว รักไม่มีแววจีรังพุ่นน่ะพี่น้อง อันนี้อันใหญ่เด้นี่ อันใหญ่ข่อยจงไว้มันก็เลยใหญ่ เฮาต้องจงไว้ แล้วเฮาก็มาเก็บทีหลัง ให้มันใหญ่ อันนี้เด้เป็นยังไง มีไหม ฟังเสียงนกพี่น้อง จิบจิบจุบจุบจิบจิบ ธรรมชาติ พุ่นน่ะอุปกรณ์การค้าข่อยทั้งไม้เด้พุ่นน่ะข่อยก็คานอ้อมเลย มีกระเป๋า มีกระตา มีถุงพกพา แล้วก็มีอันไม้ ไม้เท้ากายสิทธิ์ อาวุธทำมาหากิน นี่พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ไปนำข่อย ไปนำข่อยนะคะ ไปนำข่อยนี่นะฟังเสียงนกพี่น้อง ฟังฟังเสียงนก ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย คุณจะดีจะร้าย ก็จะไม่รักคุณแน่นอน ใครเขาจะลือ ว่าคุณคือผู้ชายกะล่อน ไม่มีที่ซุกหัวนอน พเนจรหมอนหมิ่นเส ซี ฉันจะรักคุณคนเดียวเท่านั้น ดูเถิดดูใจฉัน ไม่เคยฝันถึงใครเท่าคุณ ฟังเสียงประณาม หมิ่นเหยียดหยามเหมือนดังเป็นหุ่น ได้ฟังยิ่งสงสารคุณ ขอกรุณเกื้อกูลคุณเอง ให้ คุณเห็นดวงใจฉันเถิด รักคุณสุดแสนเลอเลิศ แสนประเสริฐขออย่าได้เกรง ขอให้ฉันเห็น คุณเป็นยอดชายคนเก่ง ยิ่งลำแข้งของตัวเอง ไม่หวั่นเกรงทุกยากกันใด ฉันจะรักคุณคนเดียวเท่านั้น ดูเธอดูใจฉัน ไม่เคยฝันถึงใครเท่าคุณ ฟังเสียงประนามหมิ่นเหยียดหยามเหมือนดังเป็นหุ่น ได้ฟังยิ่งสงสารคุณ โอ้การุณ คุณคุณเอง พูดนะพี่น้อง ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย คุณจะดีจะร้ายก็จะมาให้รักคุณแน่นอน ไปเด้อพี่น้องบัดนี้ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเอาเดี๋ยวพามาเบิ่งเห็ดธรรมชาติ ได้แล้วบัดนี้พี่หันว่อมาแล้ว นี่ เห็ด เห็ดธรรมชาตินี่ฟังเสียงนก ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณน้ำใจงามๆนะคะพี่น้องทุกท่านขอให้พี่น้องร่ำรวยโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย บายบายกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเก็บเห็ดเด้อคลิปนี้คือเก็บเห็ดดำเนาะ เอายาวๆพอว่าหยังสิเห็ดพรีเมีย ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เขามาเบิ่งแล้วก็ติดตามให้ด้วยดีเสมอมาเนาะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี นอก เอฟ ซี ที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ๋า มาเบิง บัดนี้กะสิ หาเห็ดต่อเด้อบัดนี้พี่น้อง ธรรมชาติธรรมชาติ เบิ่งอุปกรณ์การค้า <laughs> บายบาย จุบจุบ